ใครมีรถไทเกอร์นะครับ 5L ที่คิดว่ารถตัวเองเก่านะครับ ผมว่าครับวันนี้ผมมี guideline ครับสำหรับ 5L หน้า 5L แต่เป็นตัว cab โอ้โห เป็นไง
นะ
ทำไมคันนี้มันหล่อจังอะ
คำเดียวเลย หลงรัก
หลงรัก
หลงรักรถ cab ขึ้นมาอีกแล้ว
โอ้โห
ใครมี cab อย่าเพิ่งรีบปล่อยนะ
ใช่ อย่าเพิ่งรีบเลยนะ เพราะว่าเรามีความรู้สึกว่าเห็นคันนี้แล้ว
ใช่ครับ เป็นไงดูทรงดิ
มันมีราคาแน่นอนผมบอกเลยมีราคาแน่นอน
ใช่ดูทรงดิ นะเราพอจะแบบนั่งจินตนาการอยู่ว่าทรงนี้มันจะออกมายังไงทำยังไงให้มันสวย นะส่วนตัวเราว่ามันผมว่ามันแมทนะ
ใช้คำว่ากรี๊ดกรี๊ดเบาๆได้เลย
มา อาจจะดูแบบเรียบ
นะ
หรูสไตล์แบบออสซี่อ่ะ
ใช่
มาดูป่ะ
ต้องบอกว่าเมืองนอกอ่ะเขาเล่นนะ หน้านี้นะ
ครับ ใช่
ใส่ชุดหน้าตาลึกหน่อยชุด
ใช่
5L นะโอ้โหผมว่าหล่อ
มา
นะโอ้โหคันนี้เล่าให้ฟังเลยดีกว่าจริงๆอ่ะ
ครับ
body ไม่ได้ทำอะไรเลยคันนี้ body มาสวย
ใช่ ไว้สวย
ช่วงล่างทำอะไรบ้างครับคันนี้
ช่วงล่างทำเป็น step ยกแล้วกัน
สเต็ปยก
มา step ยกแบบ
ครับ
เปลี่ยนปีกนกบนปีกนกบนเป็นปีกนกยกนะครับก็ของ
ครับ
CWD ของเราใช่ครับเราก็จะมีชุดโช้คอัพ
ครับ
เป็น monotube เป็นของ Profender เบิกใหม่ แล้วคันนี้ก็มีเก็บลูกหมากบางจุด
ครับ
นะครับที่มันค่อนข้างที่แบบจะไม่ไหวแล้วเสื่อมสภาพครับ
เสื่อมสภาพ ไฮไลท์เลยอ่ะคือแบบ
ใช่ครับ
เฮ้ยมันสวยนะ
<coughs> ใช่
คือล้อนี่เขาเรียกว่าล้ออะไรครับ
คันนี้ล้อเขาเรียกว่าเหมือนเป็นทรงจอร์ดอ่ะ
ล้อจาออสนะ
ใช่ครับใช่ครับ แล้วก็มี
เป็น 6รูตรงรุ่นเลยนะ
เป็น 6 รูตรงรุ่นสเปค ขอไม่บอกแล้วกัน
เก็บสเปคไว้หน่อย
นะเดี๋ยวไว้ก็เพราะทรงนี้ตอนนี้มันโดนใจอยากรู้ต้องมาถามดีกว่า
ใช่ ต้องบอกเลยว่า 5L ไม่มีโป่งแต่คันนี้ล้อไม่ยื่น
ใช่อย่าบอกไม่บอกเลยให้ทายให้คอมเมนต์ลงมาแล้วกัน
ลองคอมเมนต์มาหน่อยครับว่า
ไม่เป็นไรเดี๋ยวจะไปตอบให้ครับ
ถ้าออฟเซ็ตไหนถูกเนี่ยเดี๋ยวผมจะบอกครับว่าใช่ไหม
ไปตอบให้ใช่แล้วก็จะเป็นเบิกยาง
แล้วก็ สเปคยาง
ยางคันนี้เป็นยางไซส์ค่อนข้างที่จะใหญ่หน่อย
ครับ
ยางนี้อาจจะเห็นน้อยนะในสเปคแบบออสซี่อย่างนี้อันนี้เป็น265เลยนะ 265 65 75 16
ครับ ของ 65 ติดไหม
ติดไหมไม่เหลือ แต่
<laughs>
เราสามารถทำได้
ถ้าไม่ยกติดแน่นอน
ใช่ไม่ยกติดแน่นอนครับยกแล้วเราก็มาเก็บนิดหน่อยครับ
นะครับไม่ยกติดแน่นอน คือเก็บตามสารตามอะไร
ใช่
มีการเจียบ้างอะไรบ้างดีกว่าต้องบอกอย่างนี้
ใช่ครับ ใช่ครับ
ถ้าใครรับไม่ได้นะครับผ่านไปเลยลายนี้ผ่านไปเลย
ใช่ครับใช่ครับแต่ว่าไม่ได้เก็บเยอะไม่ได้ตัดเยอะใช้วิธีการเก็บแบบไม่เสียรถ
ใช่ แน่ ดูจากความสูงของรถเนี่ยสูงกว่าเดิมเยอะไหม
คร่าวๆก็สูงกว่าเดิมประมาณ2นิ้วได้เลย
2 นิ้วเต็ม
ประมาณ2นิ้วอาจจะ2นิ้วขวาด้วยเนื่องด้วยยาง
ๆ อ๋อ
ที่ใหญ่ขึ้นมาด้วย
โอ้โห
ต้องมี
ดูข้างหลังหน่อยดูข้างหลังหน่อย
มา
ดูข้างหน้าแล้วรู้สึกว่า
นะทรงผมว่าส่วนตัวทรงดีอ่ะ
เขาเรียกว่าสไตล์มีทรง
ใช่
นะสไตล์มีทรงแล้วก็
มา
คันนี้นี่มีการพ่นกันสนิม
ใช่มีพ่นกันสนิม
แล้วก็ข้างหลังยกอะไรบ้างดีกว่า
ข้างหลังก็เป็นสเต็ปยกเป็นไซแหนบของ
โอแมนโอ้โหมึงติดอ่างนะที่ฝ่ายเลย
โอแมน ติดปาก
นะอันนี้เป็นแหนบโอแมนนะครับ
โอแมนยก2แล้วก็มี
ยก 2
บูทยูนิเทนทั้งชุด
ชุด ครบชุดเลยคันนี้ชุดหลังเนี่ยจะยกด้วยชุดแหนบอย่างเดียวเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับแล้วก็โช้คหลังก็เป็น
นะครับ
monotube เหมือนกัน
คือต้องบอกว่าบางทีอ่ะเราใช้อุปกรณ์ที่มันร่วมสมัยเนี่ย
ใช่ครับใช่ครับ
มันก็ทำให้รถเราอ่ะขับแล้วมันเหมือนรถรุ่นใหม่
รู้สึกขับดีนะเพราะคันนี้มันหัวใจมันเป็น GD แล้วอ่ะ
เฮ้ย จะเป็นไปได้ยังไง
มันรถมันค่อนข้างวิ่งดีแล้วเราต้องทำช่วงล่างรองรับเครื่องแล้วอันนี้
ขอดูห้องเครื่องหน่อยเพราะว่าเมื่อกี้รู้สึกว่า
มา
เฮ้ยรถเนี่ยมันเดินแบบเดินยาวๆเลยนะ
ใช่ เจ้าของถือว่าคันนี้ทำถึงนะ บอกว่าใครอย่าไปดันใกล้ๆนะ
อย่าไปดันใกล้ๆกรี๊ดเลยนะเปลี่ยนจาก
นี่ครับ
5L
นี่
มาเป็น GD GD นี่คือเครื่องอะไรครับ
ใช่ เป็นเครื่องของ Revo เลย
โอ้โหกรี๊ดเลยอย่างนี้กรี๊ดเลย
ใช่ครับ ก็เลยหมดปัญหาของคำว่าล้อใหญ่หรืออะไรแรงตอบสนองได้ดังใจจริง
โอ้ยคันนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งขวัญใจนะสำหรับคนใช้
ๆใช่
5L แล้วบอกว่ารถตัวเอง
โอเค เป็นแนวทางแล้วกัน
ใช่แบบอยากให้รถตัวเองเป็นแบบไหน
ใช่
คนส่วนใหญ่ถามมาเยอะนะครับว่าอยากได้เอา 5L เนี่ยมาแปลงเป็น D4D ตัดไปเลยครับผมว่าถ้าคุณมาแต่งมาแนวนี้นะคุณจะลืม
ใช่
D4D ไปเลย
ใช่ครับ
คุณจะบอกว่า
ไม่ใช่ว่าดีพอดีไม่ดีนะดีแต่อันนี้มันดีกว่า
ใช่ คุณจะบอกว่า หน้า D4D หรือจะสู้อมตะของ 5L นี
อ่า
่
เป็นไง
ก็ต้องบอกกันว่าคันนี้นะครับคุยกับลูกค้าแค่3คำ
ใช่
ลูกค้าบอกว่า <laughs> อะไรวะ
บอกว่าจัดเลยครับ
จัดเลยครับทุกอย่างทีแรกคุยกันว่าทำแค่ลูกหมากนะ
เอาเลยครับ จะได้ทำแค่ช่วงล่างนิดหน่อยไปมา ลามครับลามยาว
บอกมาแล้วอ่ะนานๆทีมาบางเลนทีก็เลยจัดชุดใหญ่นะครับ
โอเค ได้ครับ
ชุดนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งชุดนะครับสำหรับ 5L แล้วมองว่า
อ่า
ตรงสเปคด้วย
ใช่
นะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณตูมตามนะครับ
ครับขอบคุณครับ
ที่ไว้วางใจผลงาน
ตั้งใจใช่ใช่ครับใช่
JF นะครับให้เราดูแลในเรื่องช่วงล่างนะครับถึงไม่ใช่งานสีนะช่วงล่างเราก็ดูแลนะเห็นไหม
อ่า ใช่
นะครับก็ฝากด้วยนะครับสำหรับคนที่สนใจเบอร์โทรติดต่อผมนะครับ 0841441991 ครับ
ครับ 0919156545 ครับ
นะครับแล้วก็ช่องทางเพจนะครับ JAAF Body Shop นะครับแล้วก็กดติดตามกด Subscribe ใน YouTube ให้เราด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับ
ครับ ครับไปดูโซนรถกันครับ